มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปล่อยมาแล้ว ไอซ์ สารวัตรปะทะจินตหรา ร้องเพลงครั้งแรกทั้งหล่อทั้งเสียงดีค่ะ เรียกได้ว่ากำลังมีผู้ติดตามกันเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับไอซ์ สารวัตร ที่ตอนนี้แม้จะกลับไปอยู่ที่กทมแล้วก็ตาม แต่ว่าก็มีผลงานให้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังกระแสไอซ์ สารวัตรเต้นเพลงเต่างอยกับลุงพลนั้น ก็ยิ่งทำให้มีแฟนคลับเพิ่มเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ล่าสุดนะคะไอซ์ สารวัตรได้มาร่วมร้องเพลงเต็มตัวครั้งแรกกับจินตหรานะคะ ชื่อว่าเพลงพื้นที่ทับซ้อน ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ จะเพราะแค่ไหนนั้นต้องตามไปฟังกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ